ครับสวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งหญ้าแพงโกลานะครับที่ปลูกไว้ เอาอายุนี่ก็ประมาณ สี่สิบ สี่สิบมื้อมั้ง มันก็สิหญ้าท่วม นี่ ตอนแรกเขายังบ่ได้ตัดนะครับหญ้ามันก็สิท่วม หญ้าก็สิหลาย มองเห็นโดยรอบนี่ สิบ่เห็นเห็นแพงโกลาเลย นี่เฮาหว่านข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ใส่น้ำนะครับ ก็สิมีนี่ก็สิขึ้นแพงโกลาก็สิขึ้นแบบนี้ แต่เวลาเฮาตัดตอแรก ไปเนี่ยก็สิหญ้าธรรมชาตินี่ก็สิบ่ค่อยมีแล้วครับ หว่านข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ใส่น้ำครับ นี่ลักษณะของหญ้าแพงโกลาที่มันแตกนะครับ ก็สิประมาณนี้ เวลามันเลื่อยไปมันก็สิเลื่อยไปประมาณนี้ นี่ครับ นี่ นี่ ถ้าใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ นี่ลักษณะมันก็สิแตกไปแบบนี้ ถ้าเกิดได้ส่ำนี้นี่ก็ถือว่าผ่านแล้วครับ เดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆที่เขาปลูก ที่เราเห็นขึ้นนี่ก็สิหนาเลยครับ ขึ้นหนาแบบหนาเลยครับ แต่ประมาณสี่สิบมือครับอายุหญ้าแพงโกล่านี่ ต่อแหลกนะครับต่อแหลก ต้องย้ำว่าต่อแหลกนี่ตั้งแต่เราเริ่มปลูกมาเราก็บ่ทันได้ตัดมาเทื่อเลยครับนี่ ขอย้ำว่าเป็นต่อแหลกแพงโกล่าต่อแหลก มันก็สิเป็นหกหกเนี่ย ต่อแหลก วันนี้ครับ วันนี้พ่อเพิ่นสิพาตัดต่อแหลกมา คำถามว่า มีคนถามว่า น้ำท่วมใต้บ่ นี่ตัวนี้มองนี้โซนนี้ก็เป็นน้ำที่น้ำขังนะครับ เป็นโซนที่น้ำขัง ก็ถือว่า มันก็ทนทนทนน้ำได้อยู่ แต่ก็บ่แนะนำว่ามันมันมันขัง ถ้ามันขังนี่มันตายบ่ถ้ามันใส่เป็นเวลาโดนมันก็ตายพืชทุกชนิดก็ตายแหล้วครับ ถ้ามันใส่เวลาโดน ถือขังเวลาโดน ฟังฟังทางนี้ก็สิบ่งามเลยทั้งหมด ครับ มันก็สิเป็นปลาป้ายนะครับมันเป็นแต่ว่าต่อแรกต่อแรกนี่สิเป็นประมาณนี้แหละแต่ถ้าเป็นต่อสองต่อสามนี่ก็สิ ขึ้นแบบว่าหนาหนาเลยครับ ในซ้ำนี้ก็ถือว่าโอเคละผ่านนะ เราจะมาเบิ่งตัดต่อแหลกกัน โซนที่มัน มีน้ำขังก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าตัดตอนแรกนี่หญ้าแพงโกลาก็สิบ่หลายนะครับมันสิเป็นหญ้าธรรมชาติขึ้นเต็มก่อน แต่ว่าต่อสองนี่ ก็สิบ่ค่อยมีละ เหลือแต่แพงโกลาละ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ข้างๆของงัวเขาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่ง งัวจากข้าวหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาเก็บหญ้าเนาะ ครับ ครับ ครับ
ไม่ขายแล้ว
อยู่คอเฮานี่ก็สิมีทั้งงัวทั้งควายนะครับเลี้ยงทั้งงัวทั้งควาย ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยครับเด้อ เดี๋ยวผมขอจบคลิป เดี๋ยวภาพบรรยากาศรวมๆนะครับ เดี๋ยวผมสิไปเก็บหญ้าก่อน ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ หญ้าแพงโกลา หญ้าแพงโกลาตอแรก ครับสวัสดีครับ